เมื่อเราได้กล่าวคำบูชาข้าวพระ กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะ ใจของเราก็ยังหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นิ่งอย่างเดียว ใจที่หยุดนิ่งตรงนี้นะจ๊ะ จะเชื่อมต่อไปถึงทุกภพทุกภูมิเลย โดยเฉพาะใจเราน้อมไปสู่ อายตนะนิพพาน ที่เราจะน้อมถวาย อาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน เป็นพุทธบูชาเนี่ย เสียงนี้ก็จะดังก้องไปถึง อายตนะนิพพานเลย ให้ลูกทุกคนทำใจให้หยุดนิ่งนุ่ม อย่างเบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ แตะใจไปเบาๆ เหมือน เราใช้ระบบสัมผัสเนี่ยนะจ๊ะแตะลงไป คือนิ่งนุ่มๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ไปที่กลางกายของเรานะจ๊ะ อย่างสบายๆถ้าถูกส่วนนะใจมันจะหลุดจากหยาบ คือสิ่งที่หยาบหยาบ กายหยาบเรื่องราวหยาบหยาบ จะไปสู่ที่โล่ง ว่าง ที่โล่งๆว่างๆกลวงๆภายใน เหมือนเราหลุดจากกายหยาบไปสู่ที่โล่ง กลางอวกาศโล่งๆถ้าเราหยุดได้สนิท กว่านี้เนี่ย ก็จะเห็นแสงสว่าง ใสๆสว่างๆคือหลับตาแล้วไม่มืด นอกจาก โล่ง กลวง โปร่งเบาสบาย ยังไม่มืดด้วย จะมีแสงสว่างเกิดขึ้น ถ้าละเอียดกว่านี้ก็จะเห็นดวงธรรมใสๆ เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กเหมือนดวงดาวในอากาศ คล้ายๆเป็นจุดใสๆ ที่มาพร้อมกับความสุข สดชื่น เบิกบาน อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าเราแตะใจไปเบาๆนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ถ้าละเอียดกว่านี้ก็จะเห็นกาย เห็นชีวิตภายใน เห็นตัวเราเองบ้าง เห็นกายทิพย์บ้าง กายรูปพรหม กายรูปพรหมบ้าง และแต่ความละเอียดของใจที่หยุดนิ่ง ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง จะไปถึงสภาวะธรรมที่ ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ ถ้าละเอียดกว่านี้ก็นิ่ง เข้าถึงกายธรรม องค์พระ ชัดใส ใส เกินความใสใดๆในโลก แจ่มกระจ่าง อยู่ตรงกลางนะจ๊ะ ตั้งแต่เห็นห่างๆเหมือนเห็นท็อปวิว ก็ทั้งนิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย องค์พระ จะยิ่งเรายิ่งนิ่งนุ่ม ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง องค์พระยิ่งขยายขึ้น ก็จะมีองค์ใหม่ๆที่ใหญ่กว่าเดิม ใสๆมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ อย่างต่อเนื่อง คือใจเรานิ่ง องค์พระท่านก็จะผุดผ่านมาเยอะแยะเลย นิ่งกับเร็วมันจะมาพร้อมกัน องค์พระท่านจะมาอย่างรวดเร็วแต่ว่านิ่ง ช้าๆชัดๆแต่เร็ว คำเหมือนขัดแย้งกัน แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นิ่ง องค์พระใหญ่ ต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆใส สว่างบริสุทธิ์ ยิ่งเราแตะเบาๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่ยั้งเลย ยิ่งเบิกบานไปเรื่อยๆ ใจหลุดจากที่แคบไปสู่ที่กว้าง ความเบิกบาน ก็เกิดขึ้น เราจะตื่นตัวตื่นตาตื่นใจตลอด มีชีวิตชีวา ถึงตรงนี้ก็ง่ายแล้ว เราก็น้อมเอาไทยธรรม อาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน ที่ตั้งอยู่หน้า องค์พระประธาน แค่เรานึกนิดเดียวก็ไปอยู่ในกลางแล้ว จะใส สว่าง กลางองค์พระที่ นิ่งนุ่มเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว แต่สบาย สุขสดชื่นเบิกบาน แตะเบาๆนะลูกนะแตะนิ่งๆ แล้วก็อาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ที่ท่านคอยเราอยู่แล้วเนี่ย มีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ทั้งสองท่าน คือมหารัตนปฏิกาจารย์ของนกยูง หรือคุณยายอาจารย์ของเรานะจ๊ะ แล้วก็มหารัตนปฏิกาทองสุขสำแดงปั้น ซึ่งท่านเป็น สมณะเทวบุตร พอนึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเรา ก็น้อมรวบเราเข้าไปในกลางธรรมกายของท่าน เพราะท่านคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายอยู่แล้ว ท่านก็นิ่งดิ่งอย่างรวดเร็วเลย เร็วแวบ ไปเลย น้อมเอาไทยธรรม ทับทวี คือทำของน้อยให้เป็นของมากเยอะๆ เท่ากับปริมาณของพระธรรมกาย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ในอายตนะนิพพาน มาปูชนียาจารย์ทุกท่านนั้นคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายอยู่แล้ว เราจะไปปราบมารต้องทำพื้นฐาน ของ การผ่านเข้าไปในอายตนะนิพพาน นี่เป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นท่านแวบเดียวก็ถึงแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปสู่สมรภูมิ สู้รบปรบมือพญามารเนี่ย นี่ก็เป็นทางผ่านของท่านนะ แวบไปเลย แต่ทางผ่านของท่านเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ความสุข อานุภาพ บุญบารมีและสมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดทุกอย่าง น้อมไปถวายพระนิพพานที่อยู่ในอายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นทางผ่านของท่าน ที่จะไปสู่สมรภูมิ สู้รบปรบมือของพญามาร พระไทยธรรมของเราก็จะแวบไปถึงเลย ถึงทุกพระองค์เลย ที่เป็นทางผ่านสุดรู้สุดญาณของท่าน ล้วนมีธรรมกายล้วนๆที่ใส สว่างบริสุทธิ์เต็มไปหมดเลย ตั้งพระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย น้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา กระแสทานแห่งบุญก็เกิดขึ้น เกิดขึ้น มาเชื่อมจรด ที่ตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของบุญ เชื่อมถึง ทุกคนเลย ทุกกายทุกคนเชื่อม ติดนิ่ง แล้วท่านก็ตรวจตราดู วิบากกรรมวิบากมาร เอาบุญนี่ไป ตัดหล่อน วิบากกรรมวิบากมารที่เราดำเนินชีวิต ผิดพลาดผ่านมาในอดีต แล้วก็ไปเชื่อมกับสายบุญที่เราได้สั่งสมมาด้วย ให้ติดไปในภพชาติเบื้องหน้า ตั้งผังสำเร็จให้ เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ได้ดีกว่าชาตินี้ คือให้ อุดมไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย และให้ได้สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุขัย บาปไม่ทำเลย ทำแต่บุญล้วนๆ ไปทุกภพทุกชาติเลย ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม รูปสมบัติก็ให้มีรูปกายที่แข็งแรง งดงามอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ มีรูปสมบัติเอาไว้สำหรับสร้างบารมี ไม่ใช่เอาไปถล่มทลาย แล้วก็ทรัพย์สมบัติก็ให้มีมากเอาไว้สำหรับสร้างบารมีต่อไป ไม่ใช่เอาทรัพย์ไปถล่มทลาย ใช้ในทางที่ ไม่เกิดประโยชน์แถมเกิดโทษต่อตัวเอง โดยไม่รู้ตัว มีคุณสมบัติให้ฉลาด ในการคิดพูดทำที่ เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี เช่นละชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ ผ่องใส ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย อยากทำความบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นต้น ท่านก็เอาบุญเนี่ยเชื่อมติด หมดเลย ทุกกาย และถ้าเรานึกถึง บรรพบุรุษบุพการีที่ละโลกไปแล้ว อุทิศบุญนี้ไปให้ท่าน แค่เพียงกระดิกจิตนึก ก็อยู่ในข่ายญาณทัศนะของท่าน ท่านก็เอาบุญนี้ ส่งไปถึงหมดเลย ที่ทุกข์มากก็ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็สุขมาก สุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้น ทำไปพร้อมๆกัน ทุกอย่างเลยว่าท่านคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย อาหารทิพย์ก็เกิดขึ้นในวิมานของเรา แล้วก็แจกจ่ายไปยัง วิมานต่างๆบนสวรรค์กระทั่งมาถึงมนุษย์ ล้วนเป็นมหาทานบารมีของเรา ที่เกิดขึ้น และการบูชาข้าวพระนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราไม่ควรขาด ต้องไม่ขาด เพื่อจะได้เอาบุญนี้ติดตัวเราไป ทุกภพทุกชาติ วันใดที่ใจเราหยุดนิ่ง เข้าถึงธรรม มีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ มีวิชา แสงสว่าง จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นในธรรมกาย เราก็จะได้เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ แล้วท่านยังเอาบุญนี้ ซ้อนมาถึง เนื่องใน ชีวิตปัจจุบันนี้ เราจำเป็นจะต้องสร้างบารมี จะต้องมีสมบัติสร้างบารมี ท่านก็เชื่อมสายบุญสายสมบัติให้ ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ถ้าประกอบธุรกิจการงานก็ให้ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม มีสมบัติมาสร้างบารมีกันไป มีร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะนั้นเราเป็นเจ้าของบุญเราก็หยุดนิ่ง อย่างเดียว อย่างสบายๆใจใสๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยั้งเลย องค์พระยิ่งขยาย โตใหญ่หนักยิ่งขึ้น ท่อทานแห่งบุญปุญญาภิสันทาน ที่อยู่ในกลางกายเรา ก็ขยายใหญ่ เป็นท่อทานแห่งบุญมันกลวงอยู่ภายใน สว่างขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นในระหว่างที่บุญเกิดขึ้นที่ ให้เราทำใจหยุดนิ่งๆให้ดีนะลูกนะ แล้วก็อธิษฐานจิตตามใจชอบ จนกว่าจะถึงเวลาอันควรที่เราจะได้ พร้อมใจกันประกอบพิธี ถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณร ผู้ประพฤติธรรมกันต่อไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ